เฮ้ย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  เฮ้ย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  อะไรวันนี้ โถพ่อ โถพ่อ เรียบร้อยจะมารับไอ้เหี้ยเด้อไอ้สัตว์เอ้ยใครมารับกูทีเนี้ยไอ้เหี้ย เอออะไรวะ ไอ้เหี้ยโทรศัพท์ใช้ได้ปะวะ นี่ไงล่ะไอ้เหี้ยอยากหลับแบบไม่ตื่นล่ะเป็นไงเด้อ เด้อ ไอ้เด้อ ได้ยินกูเปล่า
มาจากไหน ได้ยินได้ยิน
<laughs> รถกูลอยลงน้ำไปแล้ว
<laughs>
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
แล้วลุงอยู่ไหนตอนนี้
ไอ้เหี้ยอยู่ตรงทางไปสะพานไปปูไอ้เหี้ยเกือบถึงแล้วตรงปั๊มน้ำมันอ่ะ
สะพานไปภู
เออตรงปั๊มน้ำมันอ่ะมึงเห็นปั๊มน้ำมันป่ะเออไอ้เหี้ยโค้งส้นตีนนั่นน่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
อ๋อ
ลอยลงน้ำไปเลยชิบหาย
โอเซโอเซโอเซเดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับ
มึงมีรถแล้วเหรอตรงนี้ เฮ้ยบัดซบบัดซบจริงๆวันนี้มันคือวันอะไรวะ แม่ อยู่ๆก็คอนเทนต์กลัวคนไม่ได้ตัดลง YouTube ไงนิดนึง <laughs> นิดนึงนิดนึง ตีตลาดดอย แม่ง เหนื่อยใจว่ะ ชิบหายเลยเหนื่อยใจจริง นี่กูเดินข้ามถนนในรถชนอีกปะเนี่ย ชิบหาย โจรมาปล้นกูปะเนี่ย แม่งถือมีดไว้รอแม่งเลยปะล่ะ เหนื่อย โทรหาน้องชายก่อน น้องชายหนึ่งเดียวคนนี้ แม่งจะรับหรือเปล่าประเด็นน่ะ มีใครโหล ไอ้จาคอบได้ยินกูหรือเปล่า ไอ้คอบไม่ได้ยินกดพูดอีกทีนึง
ได้ยินไหมจ้าอยู่เลเบลจ้ามาเลยเลเบลจ้า
มาทำส้นตีนเลยไล่เฮียโค้งขับรถลงน้ำตรงปั๊มเนี่ยปั๊มไปปูรถลงน้ำไม่มีรถกลับเนี่ยไอ้เฮีย
ฮะ ส่งจีมา ส่งจีมาส่งจีมาโอเครอก่อน
ชิบหายแล้วมารับไอ้เด้อเนี่ย
โอเคคุยกับปูไปก่อนนะคุยกับปูไปก่อนนะโอเคนะ
ไอ้ชิบหายให้กูคุยทำเฮียอะไรกับปูอะคุยแล้วแม่งไม่ตอบตัดสายกูด้วย ชิบหายแล้ว ให้กูส่งจี แม่ง แล้วกูต้องทำไงวะทีเนี้ยส่งจีมา โอเค นี่เอาส่งจี จาคอบไบเกอร์ ส่งจีแม่งลืมเชื่อผมป่ะลืม กวนตีนผมด้วยเดี๋ยวแม่งลืมแน่นอนชิบหาย ทรงเนี้ยทรงลืม ว่าเว้เฮียมาแล้วรถใครวะนะ ไปด้วยจ้า ปั๊บเลย ไม่เห็นกู ชีวิต น่าเศร้า เดินกลับสินะ 1,500อยู่ๆก็เสียตังค์ 1,500 เวนชิบหาย เอาไงอะคนดูเราจะรอให้คนมาช่วยหรือเราจะเดินฝ่าวิบากกรรม เอาไงตัวนี้ ยืนข้างบนก่อนเดี๋ยวกู เชื่อไหมใครไปใครมาก็ไม่รับกูหรอกทรงเนี้ยทรงโจรยังไงก็โจร โจรอยู่วันยังค่ำ ชุดก็เนียนโอ้โห ทรงโจรแน่นอนทรงเนี้ย ชัวร์ไม่มีใครรับกูหรอก ช่วยตัวเอง ถูกจ้า ฉันต้องช่วยตัวเอง <laughs> เดี๋ยวเข้าเมืองไปรับ <laughs> เหนื่อยวะเหนื่อยใจ เฮ้ย ออมสิ้น ออมสิ้นยังอยู่ในช่องแชทหรือเปล่า แม่ง เอาไงดีวะเรา จะมีใคร มารับคนอย่าง เรา ไม่มีใครมารับ เนี่ยเขาจะมองไม่เห็นกู มองยืนกลางถนนเขาจะเห็น ต้อง Z E Z E T นี่สัตว์ ดูดิ เห็นกูปะ ไม่เห็นกูปะ โอเค
โอ้สิเอาแต่คอนเทนต์อย่างเดียวโอ้โห
พัน กูไม่ได้เอาคอนเทนต์เลยบักเดอร์ชิบหาย
ฮัลโหลลุงห้านว่างได
โค้งหัวปีน
<laughs> อย่าให้เล่าเรื่องมันยาว
โค้งหัวปีเนี่ยไอ้เหี้ยกำลังเดินทางไปรับเอ้ยมัน้บอกเอ้ยมีจาคอบเดินทางไปรับแล้วเด้อเอาไงดีวะ
โอ ปล่อยทิมไปเลยลุงจาคอบอ่ะมีแต่คนจะเอาไอ้คอนเทนต์โอ้โมโหแล้วเนี่ย
กลับรถ บอกกลับรถ บอกมันไอ้เหี้ย
โอเคลุงเดี๋ยวเจอกันเจอกันมาแล้วมาแล้วได้รถมาแล้วโอ้
ชิบหาย
ครับผมครับผม
งดงิด ฮัลโหล
เนี่ยเพิ่งบอกลุงจาคอบบางหันอย่าเอาคอนเทนต์ไหลนี่เอาคอนเทนต์
ว่าไงสิ
ฮัลโหลมี
อีกแล้ว
ปกลป
คนมาด่า มีไม่ต้องมาแล้วจ้ามีไม่ต้องมาแล้วจ้ามีคนมารับฉันแล้วจ้าเขาบอกว่าไม่ต้องเอาคอนเทนต์อะไรนักหน้า
จ๊ะ ฮะ อ้าว
เอาแต่คอนเทนต์
สรุปว่า โอ้มีรถแล้วใช่ไหมกลับแล้วใช่ไหม
มี ใช่แล้วจ้าขอบคุณนะจ๊ะ
อ๋อโอเคโอเค โอเคโอเคแค่นี้แค่นี้จ้าจ้าจ้า
ขอบคุณนะจ๊ะ จ้าบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายบ๊ายบาย
จ้า